อ้าว <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับรายการร้ายสาระอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องร้ายๆ <laughs> ร้ายสาระนะฮะสาระแบบร้ายๆนะฮะมาเล่าอีกเช่นเคยนะครับ ความเชื่อ ไสยศาสตร์ความงมงายจะรวมอยู่ที่นี่นะฮะในเวลาต่อมานะฮะต่อไปนี้นะฮะจะเป็นเรื่องขี้โม้ขี้โม้โม้ไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วแต่ใครจะฟังไม่ฟังนะฮะไม่ฟังก็แล้วไป ถ้าฟังก็ถือว่าเป็นเรื่องขี้โม้ก็แล้วกันนะฮะ วันนี้นะฮะ ขอนำเสนอ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ รุ่นนี้ที่ท่านเห็นนะฮะเขาเรียกว่าเป็นรุ่นปืนแตก สร้างปี 2528 นะฮะ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนี้นะฮะ ประกอบพิธีสร้างขึ้นปี 2528 นะฮะพระรุ่นนี้ได้นำชนวนโลหะนะฮะและพระพุทธรูปเทวรูปเก่าๆซึ่งขุดพบนะฮะ ขุดพบใต้ฐานชุกชีพระประธานนะฮะ ชุกชีพระประธานในพระอุโบสถเก่าสมัยหลวงพ่อเงิน นะฮะ รวมถึงรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าที่ชำรุดนะฮะเนื้อระฆังโบราณนะฮะนำมาหล่อหลอมสร้างหลวงพ่อเงิน รุ่นนี้ขึ้นมานะฮะคือรุ่นปืนแตกนะฮะดังนั้นผิววรรณะเนี่ย มันจะมีชนวน ของ โลหะเก่าเนี่ย จำนวนมากนะฮะพระก็เลยจะออกไปทาง เก่าๆหน่อยนะฮะ นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ พระรุ่นนี้นะฮะส่วนพุทธคุณนั้นนะฮะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะหรือใครไม่ทราบนะฮะรุ่นนี้ ปืนแตกเนี่ยนะฮะคือขนาดว่าลองปืนเนี่ยเอาปืนยิงเนี่ยปืนยังแตกคากระบอกเลยนะฮะแล้วก็มีประสบการณ์โชคโชนมากมายนะฮะ รุ่นนี้นะครับผมส่วนพุทธคุณก็จะเด่นไปทางมหาอุดหยุดกระสุนนะฮะคงกระพันชาตรีนะมาแน่ๆหลวงพ่อเงินนะฮะเป็นเรื่องเป็นออกในข่าวในอะไร นะฮะ ได้ยินในข่าวอ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยหลวงพ่อเงินนี่ก็ถือว่าประสบการณ์สูงเหมือนกันนะฮะ ส่วนในด้านของด้านเมตตาค้าขายนะฮะก็เรียกว่านามของท่านเนี่ยก็คือหลวงพ่อเงินก็คือชื่อเงินนั่นแหละ นามของท่านก็เป็นมงคลในทางเขาเรียกอะไรโชคลาภเนาะมีเงินมีทองอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะครอบคลุมด้วยในเรื่องของโชคลาภนะฮะโชคลาภเงินทอง อะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้นะฮะหลวงพ่อเงินนะฮะราคาก็ยังไม่ขยับขึ้นสูงมากนะฮะยังอยู่ที่ ครึ่งหมื่น <laughs> ประมาณครึ่งหมื่นอยู่นะฮะก็ถือว่าสูงพอดีสำหรับคนไม่มีตังค์นะฮะคนไม่มีตังค์อย่างเราก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเรา จะแขวนองค์เดียวก็เอาดีๆสักรุ่นละว่าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าจะหาไอ้รุ่นที่ทันหลวงพ่อเงิน สร้างเนี่ยนะฮะก็คงจะ <laughs> ไม่ ถึงหาได้เราก็ไม่มีกระตังเพราะว่าเขาถือว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยรุ่นที่ท่านสร้างเนี่ยนะฮะ เป็นพระ รูปหล่อที่มีราคานะฮะมีราคา เป็นรูปหล่อโลหะนะฮะราคาที่สูงที่สุดในประเทศนะฮะ สูงที่สุดเนี่ยถ้าทันท่านนะฮะสูงที่สุด ในประเทศหรือในโลกด้วยซ้ำนะฮะเป็นพระรูปหล่อที่มีมูลค่าสูงมากนะฮะ ถ้า ใน รุ่นที่ท่านสร้างนะฮะผมที่เขาเล่นหาแพงๆกันนะฮะส่วนเก๊แท้ ยังไงในรุ่นท่านสร้างก็ไปศึกษาอีกทีนะฮะผม ถ้าเราเนี่ยสมมติว่าถ้าเรา งบน้อย <laughs> งบน้อยแล้วก็ไปหาดู รุ่นที่สร้างใหม่ๆขึ้นมานะฮะรุ่นที่สร้างใหม่ๆขึ้นมาพิธีดีๆนะฮะมีการบวงสรวง ดีๆนะฮะผมรูปทรงสวยงามนะฮะสีสันรูปทรงสวดทรงสวยงามนะฮะคิดว่า ก็พุทธคุณก็ไม่ได้น้อยไปกว่ารุ่นเก่าๆเลยนะฮะอาจจะเป็นค่านิยมด้วยแต่ว่าถ้ามีการบวงสรวงอย่างถูกต้องนะฮะหลวงพ่อท่านก็น่าจะเมตตาคุ้มครองดูแลผู้รักษา ผู้บูชาแขวนติดตัวเหมือนกันนะฮะผมอย่างน้อยๆก็ดีกว่าพระเก๊แล้วว่า <laughs> ถึงจะเป็นพระใหม่แต่เป็นพระแท้แต่ก็ เขาเรียกอะไร ไว้ใจได้ไงถ้าเราหาพระที่ท่านไม่ได้นะฮะนี่ก็คือรุ่นใหม่นะฮะ เนี่ยจะเนี่ยผิวพรรณสวยนะฮะครับต่อโค้ดด้านล่างอย่างนี้ เราก็พอที่จะบูชาได้ราคาก็ไม่สูงมากหลักร้อยนะฮะหลักร้อยนะฮะ หรือจะทำ เป็นเหรียญก็ได้นะฮะเหรียญหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยนะฮะ หลวงพ่อเงินอย่างนี้เหรียญจอบอันนี้เป็นจอบใหญ่นะฮะรุ่นสร้างใหม่ๆนี่แหละ นะฮะอันนี้ออกวัด เกาะแก้วอรุณคาม อันนี้นะฮะก็พิธีดีประสบการณ์มีนะฮะ หรือเราจะเอาปี27ปี15แล้วก็แล้วแต่งบประมาณเรานะฮะแต่ถ้าเรา อยากได้พระพิธีสวยๆแล้วก็ลองค้นดูนะฮะมีการสร้างหลาย วาระหลายพิธีหลายวาระนะฮะหลวงพ่อลงหลวงพ่อเงินเนี่ย สร้างขึ้นหลายวาระมากนะฮะ <laughs> สร้างขึ้นหลายวาระมากแทบจะ โอ้เยอะเหมือนกันแหละ แทบจะเยอะเหมือนกับหลวงปู่ทวดเลยแหละนะฮะผม โอเค นะฮะ ก็ถือว่านะฮะ เป็นสาระหลายๆนะฮะเรื่องหลายๆ หลายสาระมาเล่าสู่กันฟังเพื่อประกอบ การพิจารณาในการเช่าหาบูชานะฮะในส่วนของหลวงพ่อเงินนะฮะอันนี้คือ เป็นแนวทางนะฮะแล้ว อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะ พินิจพิจารณาไปในทางไหนนะฮะผม แล้วแต่งบประมาณเราด้วยแหละ <laughs> เอานะฮะ ก็ นั่นแหละฮะ ก็ขอจบ การ เล่าเรื่องขี้โม้ขี้โม้นะฮะไว้เพียงเท่านี้นะฮะผมโอเคกับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตก2528นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ